สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับหญิงนะคะ หญิงอยู่ฟอร์ดสาขาพระประแดงค่ะ เป็นบริษัทในเครือของ Auto Gallery นะคะ วันนี้ค่ะ รถรุ่นที่หญิงจะนำมารีวิวให้ชมกันนะคะ จอดข้างๆคันนี้เลยค่ะ จะเป็น Ford Ranger นะคะ รุ่น XLT สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ เก้าแสนสองพัน บาทค่ะ รถจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ เครื่องยนต์จะเป็น สองจุดสอง ขับ สอง ค่ะ ตัวนี้ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าค่ะ แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนะคะ เดี๋ยวหญิงพาไปชมกันนะคะว่าคันนี้หญิงมีแต่งอะไรบ้างนะคะ ไปชมเลยค่ะ เริ่มจากด้านหน้าตัวชุดแต่งของเราเลยนะคะ ตัวนี้หญิงเปลี่ยนให้ลูกค้าเป็นชุดแต่ง เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Spider นะคะ ก็จะมีตัวกระจังหน้านะคะ ที่หญิงเปลี่ยนให้ใหม่เป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่นะคะ สีของกระจังหน้าจะเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็จะมีตัวไฟ แอล อี ดี แบบนี้นะคะ สามจุดเป็นสีส้มนะคะ แล้วก็ตัวอักษรตรงกลางคำว่า Ford เนี่ย ก็จะใส่เป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตัดขอบด้วยสีบรอนซ์เงินนะคะ ตัวตัดขอบเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าชอบสีอะไรนะคะ ก็คันนี้จะเลือกเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ จะได้เข้ากันกับตัวรถนะคะ แล้วด้านล่างเนี่ยตรงกันชนด้านล่างหญิงก็เปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่นะคะ เป็นกันชนของตัว เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Spider ตัวกันชนเขาจะเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็ตัดชายกันชนด้านล่างอ่ะเป็นสีบรอนซ์เงิน ตัวชายกันชนด้านล่างเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเอาเป็นสีดำหรือว่าสีบรอนซ์หรือว่าชอบสีแดงนะคะ ก็เลือกได้ ตอนนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ จะได้เข้ากันกับตัวรถของเรา แล้วก็รุ่น XLT นะคะ เขาก็จะมีตัวไฟตัดหมอกด้านล่างมาแล้วนะคะ ลูกค้าสามารถเปิดปิดเวลาฝนตกหนักได้เลย ตัวนี้หรือว่าหมอกลงจัดนะคะ ก็ทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่ของรถเราดีดีขึ้นนะคะ ลดการเกิดอุบัติเหตุได้ แล้วก็สัญลักษณ์ของตัว เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Spider นะคะเขาจะมีไฟตัว C เป็นไฟหรี่แบบนี้นะคะ แล้วก็พื้นหลังของเขาจะเป็นสีดำเงานะคะ พื้นหลังสังเกตดีๆ ก็จะเป็นเหมือนตัว Spider เลยนะคะ กับชื่อรุ่นเขาเลยนะคะ แล้วก็ไฟหน้าของรุ่น XLT ก็จะเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ ตัวนี้หญิงเพิ่มเติมเป็นครอบไฟหน้าสีดำด้านให้ด้วยนะคะ จะได้ match กับชุดแต่งของเรา แล้วก็ทำให้ดวงไฟดูเท่ดูหล่อมากยิ่งขึ้นนะคะ มาชมที่ด้านข้างของเราบ้างค่ะ ด้านข้างก็จะมีตัวซุ้มล้อนะคะ ที่เพิ่มเติมมาจะเป็นขนาด หก นิ้วค่ะ ตัวซุ้มล้อก็จะเป็นสีดำด้านนะคะ เป็นทรงเรียบ แต่ว่าก็จะมีตัวเว้าๆแบบนี้นะคะ นิดนึงจะได้ไม่ดูเรียบจนเกินไป ตัวซุ้มล้อไม่มีการเจาะตัวถังแต่อย่างใดนะคะ ติดตั้งโดยการใช้กิ๊บล็อกล็อกอย่างแน่นหนา แล้วก็ซีลงานเก็บยางให้เป็นเก็บงานให้เป็นอย่างดีเลยนะคะ มาชมที่ล้อแม็กของเราบ้างค่ะ ตัวล้อแม็กเนี่ยหญิงเปลี่ยนใหม่ให้ลูกค้านะคะ ยางเนี่ยเลือกใช้เป็น Monster นะคะ ขนาด สิบแปด นิ้วนะคะ ซีรีส์ยางอยู่ สองหกห้าหกศูนย์ อาร์ สิบแปด ค่ะ ตัวยางก็จะเป็นยาง all terrain ขับได้ดีกับทุกสภาพพื้นผิวถนนเลยนะคะ จับคู่มากับล้อแม็กลายดอกไม้นะคะ เป็นลายยอดฮิตของเขาเลยนะ สิบแปด นิ้วเช่นเดียวกันนะคะ ตัวล้อแม็กเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าชอบลายไหนหญิงมีให้เลือกหลายลายเลยนะคะ แล้วก็ตรงแก้มข้างเนี่ยจากเดิมเป็นโครเมียมตรงนี้ครอบสีดำให้นะคะ จะได้เข้ากันกับชุดแต่งของเรา แล้วก็ตัวกระจกมองข้างเป็นสีดำนะคะ พร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกนะคะ แล้วก็ตัวด้านข้างเนี่ยติดเป็นสติกเกอร์กราฟิกให้ด้วยนะคะ เขียนคำว่า Ranger นะคะ จะเป็นลายสาดโคลน แล้วก็จะมีสีแดงคำว่า Wildtrak เนี่ย ตัวสติกเกอร์เนี่ยลูกค้าสามารถเลือกแบบได้นะคะ หรือว่าอยากจะออกแบบให้เขียนคำว่าอะไรนะคะ หรือว่าอยากได้สติกเกอร์ลายไหนเนี่ยแจ้งหญิงได้เลยนะ มือจับของรุ่น XLT เป็นสีดำนะคะ แล้วก็อีกเพิ่มเติมเป็นตัวเบ้ากันรอยสีดำให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็เวลาเราเปิดปิดประตูรถรถเราจะได้ไม่เป็นรอยนะคะ พร้อมกับติดตั้งฟิล์มเซรามิกให้นะคะ เลือกเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันนะคะ ลูกค้าต้องการแบบฟิล์มแบบกลางๆนะคะ แนะนำเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ พร้อมกับติดตั้งกันสาดเพิ่มให้ด้วยนะคะ สี่ ชิ้น และด้านบนนะคะ ติดตั้งราวหลังคาสีดำเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ รุ่น XLT เนี่ยบันไดข้างมีมาอยู่แล้วนะคะ ก็เวลาขึ้นเนี่ยตัวนี้บันไดข้างชิ้นใหญ่นะคะ เวลาเหยียบขึ้นก็ไม่ลื่นด้วยนะคะ แล้วก็ติดตั้งเพิ่มเติมให้ลูกค้าเป็นครอบฝาถังน้ำมันนะคะ สีดำด้านเช่นเดียวกัน ก็ตัวนี้ช่วยลดริ้วรอยเวลาเราเปิดปิดฝาถังน้ำมันได้นะคะ มาชมด้านท้ายกันบ้าง ด้านท้ายก็จะมีติดตั้งเป็น liner นะคะ พื้นปูกระบะเนี่ยตัวนี้ก็ใส่เวลาขนของนะคะ รถเราจะได้ไม่เป็นรอยนะคะ พร้อมกับสายออฟโรดค่ะ หญิงติดตั้งเพิ่มเป็นตัว roll bar เหล็กนะคะ ตัวนี้จะเป็นแขนยาวของ Outlander นะคะ แข็งแรงทนทานใช้งานได้จริงนะคะ ตัวนี้สามารถพาดของหรือมัดของนะคะ ตัวนี้แข็งแรงเป็นอย่างมากค่ะ รุ่นยอดฮิตเป็นอย่างมากเลยนะคะ มาชมด้านท้ายก็จะมีตัวครอบไฟท้ายเพิ่มเติมให้นะคะ สีดำด้าน แล้วก็จะมีตัวสติกเกอร์กราฟิกติดให้ด้วยนะคะ ด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายเราก็จะดูหล่อดูเท่ ขึ้นมากขึ้นนะคะ พร้อมกับเบ้ากันรอยทรงปลายดาบนะคะ ตัวนี้เพิ่มเติมให้ ช่วยลดริ้วรอยเวลาเราเปิดปิดฝาท้ายค่ะ ตัวเบ้ากันรอยเนี่ยมีให้เลือกสองทรงนะคะ แบบไม่มีปลายดาบหรือว่ามีปลายดาบนะคะ แจ้งได้เลย พร้อมกับตัวกันชนท้ายเหล็กนะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมให้ลูกค้านะคะ กันชนท้ายจะเป็นของ Outlander นะคะ ถูลากโอเมก้าสีแดงแบบนี้ใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็รุ่น เอ็กซ์ แอล ที เขาจะมีเซ็นเซอร์ถอยหลัง สี่ จุด แบบมีเสียงนะคะ ก็ยังใช้งานได้เป็นปกติอยู่นะคะ รุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะคะ ระบบความปลอดภัยของเขานะคะ ก็จะมี Airbag คู่หน้านะคะ มี เอ บี เอส แล้วก็ อี บี ดี นะคะ เพิ่มเติมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็จะเป็นระบบป้องกันการพลิกคว่ำนะคะ แล้วก็ระบบป้องกันการลื่นไถลเพิ่มเข้ามาด้วยนะคะ พร้อมทั้งตัวพวงมาลัยยังเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าด้วยนะคะ มีฟังก์ชันที่พวงมาลัยและเป็น cruise control ด้วย ด้านในเนี่ยเบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ แถมด้วยตัวจอตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นจอทัชสกรีนขนาด แปด นิ้วนะคะ แล้วก็ตัว สามารถสั่งการด้วยเสียงภาษาไทยได้นะคะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto และสามารถโทรออกฉุกเฉินได้ด้วยนะคะ เรียกได้ว่าเทคโนโลยีเรามาครบครันแล้วชุดแต่งเราจัดเต็มแบบนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจโปรโมชั่น Ford Ranger ทุกรุ่นนะคะ สามารถโทรสอบถามรายละเอียดหญิงได้นะคะ เบอร์โทรศัพท์หญิงค่ะ ศูนย์ แปด เจ็ด นะคะ หก เจ็ด เก้า ห้า เก้า หก เก้า ค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ชุดแต่งที่แต่งเต็มให้ลูกค้าแบบนี้หญิงแจ้งประกันคุ้มครองชุดแต่งให้ด้วยนะคะ ลูกค้าจะได้อุ่นใจเวลาขับขี่ เวลามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะ แล้วชุดแต่งเราได้รับความเสียหายทางประกันภัยเขาก็จะคุ้มครองให้ด้วยค่ะ ก็ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดออกรถกันง่ายๆค่ะ สามารถโอนจองเข้าบริษัทได้เลยนะคะ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะ บริการเซ็นเอกสารให้ถึงบ้านเลยค่ะ แล้วหญิงจะนำรถเท่ๆคันนี้นะคะ ไปส่งมอบให้ถึงบ้านเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้นะคะขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ค่ะ เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้หญิงไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ